สวัสดีครับผู้ช่วยช่างนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะพามาดูแนวทางการตรวจเช็คแล้วก็ซ่อมเครื่องซักผ้านะครับ อาการของเครื่องนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่ามันสั่นมันเหวี่ยงนะครับ ก็คือ เหวี่ยงค่อนข้างจะแรงมากเลยนะครับ สำหรับอาการนี้นะครับ อาการสั่นของเครื่องซักผ้านะครับ ถ้าจะ แบ่งแยกนะครับคร่าวๆมันก็จะมีด้วยกันอยู่ประมาณ 5 อย่างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่เจอกันบ่อยก็คือตัวโช้คมันเสียนะครับ ก็คือตัวที่แขวนนะครับแขวนถังนะครับ มันจะอยู่ตรงมุมนะครับ4ตัวตัวนั้นนะครับจะเสียแล้วมันจะทำให้แกว่ง ทำให้สั่นนะครับ ส่วนอย่างที่2นะครับที่ เจอบ่อยเหมือนกันก็คือมอเตอร์หมุนได้ด้านเดียว ไม่ว่าด้านไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนมากนะครับ อาการสั่นแดงๆด้านที่หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ มันก็จะไม่หมุนนะครับ เพราะว่าปั่นแห้งโดยส่วนใหญ่มันจะหมุนตามเข็มนาฬิกาใช่ไหมครับ ด้านที่หมุนทวนเข็มอ่ะมันจะขาดอาจจะสายไฟขาดหรือว่าแผงวงจรเสียเนี่ยก็ต้องไล่ไปทีละอย่างนะครับ อย่างที่3นะครับตัวมอเตอร์ drain เสียนะครับ ก็คืออาจจะเสียในขั้นตอนที่ว่าทิ้งน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็มอเตอร์ drain เสียนะครับ พอเสียปุ๊บคราวนี้เข้าโหมดปั่นแห้งนะครับ ถังด้านนอกไม่หมุนนะครับ หมุนเฉพาะใบนะครับ มันก็ทำให้สั่นเหมือนกันนะครับ อย่างที่4นะครับก็จะเป็นตัวกากบาทนะครับ ตัวแฟรงก้อนถังหรือว่ากากบาทแล้วแต่จะเรียกกันนะครับ ก็คือจะอยู่ ตรงก้อนถังเครื่องซักผ้านะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเกิดว่ามันหักมันก็จะสั่นแกว่งเหมือนกันครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวแกนคลัตช์นะครับ ถ้าตัวแกนคลัตช์เสียมันก็จะ สั่นจะแกว่งเหมือนกัน อาการประมาณว่าใบจะหมุนก่อนนะครับ พอใบหมุนแป๊บหนึ่งถังข้างนอกหมุนตามอย่างเงี้ย ก็คือผ้ามันก็จะกองนะครับ มันก็จะทำให้สั่นเหมือนกัน ก็อาการมันก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูดีกว่านะครับ ไปตรวจเช็คว่า มันเป็นเพราะอะไร ตรวจเช็คยังไง แล้วก็ดูตรงไหนได้บ้างนะครับ ลูกค้าบอกว่าสั่น เพราะฉะนั้นเราต้องดูในโหมดปั่นแห้งนะครับ ก่อนจะทำการสั่งปั่นแห้งนะครับ เมื่อกี้ผมได้ใส่น้ำไปนิดนึงนะครับ ใส่เพื่อที่จะดูว่าตัวมอเตอร์ drain มันทำงานหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะเข้าโหมดปั่นแห้งนะครับ เปิดเครื่องนะครับ เข้าโหมดปั่นแห้งแล้วก็กดสตาร์ทครับ คราวนี้ไปดู ด้านหลังนะครับ ตัวมอเตอร์ drain นะครับ นี่ครับ มอเตอร์ drain ดึงปล่อยน้ำทิ้งนะครับ เดี๋ยวคอยเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ สังเกตดูนะครับ ตอนนี้คือไม่มีแรงด้วยนะครับ เหมือนจะสตาร์ทไม่ออกนะครับ แล้วก็นี่ครับ อย่างหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็คือ เท่าที่ผมเห็นนะครับ นี่ครับ ก็คือถังมันขาดนะครับ กากบาทนะครับ ที่อยู่ข้างล่างนะครับ มันขาด แล้วมันก็น่าจะไปเบียด ตัวถังด้านนอกนะครับ ทำให้มอเตอร์ไม่มีแรงในการสตาร์ทนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยไว้มอเตอร์เริ่มหมุนได้นะครับ มันก็จะสั่นจะกระแทกนะครับ สังเกตดูขอบนะครับ มันจะกินขอบด้วยเนี่ย นะครับ และอีกอย่างนะครับที่ไม่สามารถหมุนได้หรือว่าออกตัวช้า บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าสายพานมันหย่อนด้วยนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ อาการนี้ก็คือตัวกากบาทมันหนักนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพารื้อให้ดูนะครับ ว่าไอตัวกากบาทหรือว่าแฟงก้นถังเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง แล้วเราจะทำการถอดยังไงได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องเอาใบขึ้นก่อนนะครับ งัด นะครับ ฝาตัวนี้ออกแล้วก็จะมีน็อตอยู่1ตัวนะครับ ให้ถอดน็อตแล้วก็เอาใบขึ้นมาก่อนนะครับ วิธีงัดนะครับ สังเกตนะครับ มันจะมีตำแหน่งไว้ให้ใช้ไขควงปากแบนงัดนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็บิดนะครับ แล้วก็จะมีน็อตอยู่ตรงกลาง1ตัวนะครับ ขันเลยนะครับ ดึงไม่ออกครับตัวนี้มันค่อนข้างจะแน่น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใช้ ตะขอนะครับ ตะขอแบบนี้นะครับ ใส่ ตรงรูด้านข้างนะครับ ให้ตรงกันข้ามกันนะครับ แล้วก็จะใช้มือดึงนะครับ โยกเอานะครับ นี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับคราวนี้ผมก็จะโยกนะครับ หลุดขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยครับสังเกตดูนะครับ มันหักไปแล้วนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับมันหักนะครับ ครับคราวนี้เราจะ ทำการถอดถังขึ้นมานะครับจะมีน็อตนะครับมีฝาปิดอยู่นะครับงัดฝาออกมาเอาน็อตออกนะครับน็อตจะมีด้านหน้า2ตัวนะครับตำแหน่งฝาปิดแล้วก็ด้านหลัง2ตัวนะครับ ครับขันน็อตเสร็จแล้วนะครับให้ทำการยกเลยนะครับแล้วก็เหวี่ยงไว้ด้านหลังนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีน็อต รอบๆนะครับ ลองสังเกตดูนะครับเพราะว่าแต่ละรุ่นมันมีจำนวนไม่เท่ากันนะครับ ครับก็ทุกรุ่นทุกยี่ห้อแหละครับ เวลาถอดเปลี่ยนก็เหมือนกันเลยนะครับตัวนี้ก็ต้องยกออกนะครับบางรุ่นนะครับอาจจะเป็นตัวล็อกให้สังเกตดูดีๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปถอดไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ปลดล็อกมันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการถอดน็อตตรงกลางเลยนะครับ ตัวนี้เลย นะครับเบอร์38นะครับ ครับเบอร์38นะครับ ก็ทำการขันมันเลยนะครับ แล้วก็จะมีแหวนรองนะครับ แหวนรองตัวนี้ต้องเอาออกด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่เอาออกเดี๋ยวเวลาถอดถังนะครับมันจะไปติดร่องเกลียวนะครับทำให้ยกถังไม่ขึ้นนะครับ นี่นะครับ คราวนี้ก็ลองโยกดูก่อนนะครับ ว่าสามารถดึงขึ้นได้ไหมนะครับถ้าเกิดว่าโยกแล้วมันหลวมๆดึงขึ้นได้ก็ ทำการโยกเรื่อยๆแล้วก็ดึงขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เจอปัญหาแบบ มันหักแล้วหลุดเลยนะครับรอบๆเนี่ย โยกไม่ได้ดึงขึ้นไม่ได้นะครับ ก็คือ ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นนะครับก็ต้องผ่านะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะทำให้มันแบบ เหมือนกับว่ามันหักหมดเลย ไม่สามารถดึงขึ้นแบบง่ายๆได้นะครับ ผมจะใช้วิธีการผ่าแล้วจะผ่ายังไงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับนี่นะครับสมมุติว่ามันหักหมดเลยนะครับมันขาดนะครับอันเนี้ย ก็จะยกขึ้นมาก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ มันขาดอย่างนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เนื่องจากมันยัง ค่อนข้างจะใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นผมจะตีให้มันเล็กลงนะครับให้เหลือแบบประมาณว่าเล็กที่สุดแล้วก็จะใช้ตัวหินเจียนะครับเป็นตัวเจีย แต่ใครที่จะทำตามนะครับจะใช้หินเจียก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับถ้ามีหมวกกันน็อกก็ให้เอาหมวกกันน็อกมาใส่นะครับหมวกกันน็อกที่ว่ามีกระจกปิดกั้นด้านหน้านะครับเพราะว่า บางทีเศษจาก หินเจียนะครับที่เราตัดอาจจะกระเด็นเข้าตาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำการเคาะก่อนนะครับ นี่นะครับ ผมก็เคาะให้มันมีพื้นที่เล็กลงนะครับเพราะเวลาเจียนะครับหรือว่าตัดมันจะง่ายขึ้นนะครับ ผมจะใช้หินเจียนะครับเจียให้อยู่ แนวเดียวกับ ตรงตำแหน่งเรียบๆนะครับเนี่ยตำแหน่งนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราเจียไปโดนแถวเกลียวเดี๋ยวอาจจะทำให้เวลาขันน็อตขันยากเกลียวมันล้มนะครับมันเสียไปหรือว่า เวลาขันแน่นมันจะไม่แน่นนะครับเพราะฉะนั้นเน้นให้อยู่ประมาณตรงที่ไม่มีเกลียวนะครับประมาณนี้ เลือกเอานะครับสองด้านนะครับ เดี๋ยวผมจะผ่าให้ดูนะครับ ครับสังเกตดูนะครับผมจะผ่าสองด้านนะครับตรงกันข้ามกันนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ สองด้านนะครับ หลังจากนั้นก็จะใช้ไขควงปากแบนนะครับเสียบเข้าไปตรงตำแหน่งที่ผ่านะครับแล้วก็ตอกครับ เนี่ยครับ มันก็จะหลุดออกมาให้นะครับ คราวนี้เราก็แก้ทำความสะอาดนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดก่อนนะครับแล้วก็ตอนประกอบก็เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะครับ แต่ก็พูดถึงนะครับเวลาประกอบก็ไม่ยากนะครับ ครับเอามาให้ดูตอนล้างหน่อยนะครับเผื่อใครสงสัยนะครับว่าผมล้างยังไงก็คือเนี่ยครับผมจะเข้าไปโหมดปั่นแห้งนะครับแล้วก็น้ำฉีดล้างเลยนะครับ ครับใช้ฝอยขัดนะครับ ส่วนใครที่จะเลียนแบบนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็อย่าทำคนเดียวนะครับมันดีที่สุดนะครับ เหมือนผมนะครับผมจะทำในพื้นที่ที่ว่าค่อนข้างจะแห้งนะครับแล้วก็จำพวกสายไฟปลั๊กไฟอะไรของผมเนี่ย คือ อยู่ในสภาพแบบปกตินะครับไม่ได้มีปัญหานะครับแล้วก็รองเท้าผมก็ใช้เป็น safety นะครับ มันจะช่วย ยังไงอะช่วยปกป้องเราได้ใน ระดับหนึ่งอะครับ นี่นะครับสังเกตดูนะครับ น้ำมันก็จะไหลออกไปนะครับแล้วก็ผมก็จะขัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับหรือว่าใครจะ วางถังให้อยู่แนวนอนก็ได้นะครับแล้วก็ ขัดไปแต่อันนี้คือเป็นวิธีของผมนะครับ ผมไม่ได้ว่าต้องทำแบบผมนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งใครจะทำตามก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ครับส่วนตัวถังนะครับเดี๋ยวผมจะถอดออกนะครับยังไงก็ต้องเปลี่ยนถอดตัวนี้นะครับเป็นเบอร์10นะครับ ถอดออกให้หมดเลยนะครับแล้วก็ ทำการถอดขอบข้างบนด้วยนะครับ จะมีน็อตรอบๆนะครับถอดออกแล้วก็ตัวกรองตัวนี้นะครับก็คือแยกออกมาเป็นชิ้นเลยนะครับเพราะว่าเวลาทำความสะอาดมันก็จะได้แบบ ไม่มีเศษหลงเหลือนะครับถ้าเราแค่ทำความสะอาดข้างนอกอย่างเงี้ยเวลาเรา เทสเครื่องลองเครื่องนะครับหรือว่าเอาไปซักเนี่ยมันจะมีเศษลอยขึ้นมานะครับไปติดเสื้อผ้าทำให้เสื้อผ้าสกปรกนะครับแล้วก็เวลา จะแบบ หาอะไรมาตัก เหมือนที่ตักลูกน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาตักมันก็ออกช้านะครับทำให้เสียเวลาเพราะฉะนั้น รื้อออกมาเลยดีกว่านะครับส่วนข้างล่างผมจะไม่รื้อนะครับ คือข้างล่างตัวนี้นะครับจะไม่ถอดออกแค่นั้นเองนะครับแต่ข้างบนตัวกองขยะนี้จะถอดมาล้างหมดเลยครับ นี่นะครับผมก็จะถอดออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะครับ คราวนี้ก็ ทำความสะอาดนะครับนั่งขัดนะครับแล้วก็ส่วน ตรงก้นของมันนะครับ มันจะเป็นร่องนะครับถ้าง่ายสุดก็คือใช้ปั๊มน้ำนะครับฉีดเอานะครับ ไม่ต้องขัดด้วยแปรงนะครับส่วนรอบนอกเนี่ยจะขัดด้วยแปรง นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอขัดก่อนนะครับเดี๋ยวตอนประกอบ จะให้ดูอีกทีนะครับ ครับก็จะฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่ ถอดมารื้อล้างนะครับ ผมเคยเจอหลายคนเหมือนกันนะครับที่ ยกอย่างเงี้ยแล้วบอกว่ามีน้ำข้างในนะครับ ไปเจาะเอาน้ำออก ต้องบอกไว้เลยนะครับห้ามเจาะเอาน้ำออกเด็ดขาดไม่งั้น เวลาประกอบกลับไปเนี่ยมันก็จะสั่นนะครับเพราะว่ามันไม่มีน้ำที่จะหน่วงถังนะครับให้ถังเกิดสมดุลนะครับเพราะฉะนั้นห้ามเอาออกนะครับ หรือใครที่เจอเหมือนเครื่องนี้นะครับถ้าเกิดว่า มันขาดนะครับทะลุ น้ำมันออกมานะครับก็ให้เติมน้ำเข้าไปนะครับน้ำธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะครับเสร็จแล้วต้องปิดให้ดีนะครับห้ามให้น้ำรั่วออกเด็ดขาดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าน้ำรั่ว เดี๋ยวก็จะมีปัญหาอย่างอื่นตามมานะครับอาจจะเป็นตัวกากบาทนะครับ ตรงกลางมันอาจจะหลวมมันสึกนะครับคราวนี้เวลาปั่นแห้งมันก็จะสั่นเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นดูด้วยนะครับน้ำห้ามเอาออกถ้าไม่มีน้ำก็ต้องเติมแล้วก็อุดรูรั่ว ถ้าอุดไม่ได้ เติมไม่ได้แผลใหญ่เกินก็ต้องหาตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้มันค่อนข้างจะสำคัญนะครับ ครับวิธีใส่นะครับก็จะ ใส่อย่างนี้เลยนะครับ มันจะเป็นตะขออยู่นะครับ แล้วก็สไลด์ลงนะครับ นี่นะครับ ก็ สังเกตดูนะครับข้างล่างให้มันเข้าล็อกดีๆนะครับ แล้วก็ดูด้านข้างนะครับ ว่ามันเรียบหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังหน่อยนะครับ นี่นะครับ ให้มัน เข้าในช่องตรงนี้ก่อนนะครับให้หมดทุกอันนะครับแล้วก็สไลด์ลงนะครับ โอเคก็แค่นี้เองนะครับบางรุ่นนะครับมันอาจจะใช้น็อตล็อกด้วยนะครับถ้ามีน็อตล็อกก็ให้ขันล็อกไปนะครับ โอเค เรียบร้อยคราวนี้ก็ ใช้ อันนี้ก็ใส่กลับเหมือนเดิมนะครับ โอเค ใครที่ไม่ได้ทำเครื่องหมายนะครับก็ให้สังเกตนะครับตรงเนี้ยด้านล่างนะครับ นี่ครับ มันจะมี mark ของมันอยู่นะครับ3จุดก็ให้มันตรงกันแค่นั้นเองนะครับ เนี่ยครับมันก็จะตรงแนวมันพอดีนะครับ ครับส่วนกากบาทนะครับตัวนี้เราก็ ขันแค่ตึงๆมือพอนะครับไม่ต้องให้แน่นมากนะครับ ขันสัก2รอบนะครับรอบแรกก็ขันแค่แบบ ให้มันรู้สึกว่ามันตึงนิดหน่อยแล้วก็ขันซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคแค่นี้ก็พอแล้วครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขันแน่นมากเนี่ยเดี๋ยวเกลียวมันจะหวานนะครับ ทำให้เดี๋ยวเวลา เราใช้งานนะครับน็อตมันก็จะถอยออกมาแล้วก็ไปบาดก้นถังนะครับเพราะฉะนั้นเอาแค่ตึงมือก็พอนะครับ ครับตรงที่ ตัวแกนนะครับตรงคลัตช์มันจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับตัวนี้ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ ตัวนี้นะครับห้ามลืมเด็ดขาดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ใส่นะครับมันจะกินตัวกากบาทนะครับแล้วใช้งานไปนะครับมันจะหลวมแล้วก็ฟาดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ห้ามลืมนะครับ ส่วนยางตัวนี้นะครับไม่มีไม่เป็นไรนะครับ เจอหลายคนเหมือนกันมาหาซื้อยางตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่สำคัญนะครับไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ขอแค่มีตัวสปริงนะครับแต่ ใครที่ ยางยังติดอยู่นะครับ ให้ด้านยางลงข้างล่างนะครับไม่ได้หงายขึ้นเข้าหาตัวถังนะครับเพราะว่าถ้าหงายขึ้นมาเนี่ย เวลาขันน็อตเนี่ยมันก็จะ เอียงเบี่ยงไม่ได้ศูนย์เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นให้คว่ำลงเอายางลงล่างนะครับ นี่นะครับให้ดูตัวอย่างนะครับก็จะอยู่ด้านล่างแบบประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวแหวนนะครับใส่ให้ลง ใส่ลงไม้ถึงร่องมันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับด้านยางให้คว่ำลงนะครับ แค่นี้เอง มีแหวนสปริงตัวหนึ่งนะครับก่อนใส่น็อตเบอร์38อย่าลืมนะครับ แล้วก็แหวนรองใบนะครับตัวนี้ก็อย่าลืมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มี มันอาจจะต่ำไปนะครับมันก็จะไปบาดตัวแป้งก้นถังหรือว่าตัวกากบาทตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นแหวนรองใบก็อย่าลืมแล้วกันครับ ต่อไปก็ ตัว ฝาด้านบนนะครับ ก็ประกอบกับตามปกติครับอันไหนที่เราถอดก่อนเราก็ใส่ทีหลังแค่นั้นเองครับ แล้วก็เหมือนพวกขอบเนี่ยมันก็จะมีตำแหน่งล็อกของมันอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเราใส่ไม่ตรงตำแหน่งนะครับมันก็ ไม่ลงล็อกขันน็อตไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น มันก็คงไม่ยากนะครับสำหรับการประกอบนะครับ ครับแต่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใครที่เจออาการสั่นนะครับก็ลองเช็คตามที่ผมบอกไป หรือว่าใครจะเปลี่ยนกากบาทหรือล้างถังนะครับ ก็ลองเอาวิธีของผมไปใช้แล้วกันนะครับ ส่วน ลองเครื่องผมคงไม่ต้องลองให้ดูนะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้มันไม่มีปัญหาอะไร มีแค่กากบาทหักอย่างเดียว ถ้าใครทำตามวิธีของผมนะครับ ประกอบเหมือนกันทุกอย่างก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคลิปของผมจะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ